ราเมศจับตาภูมิธรรม หลังรับคำท้าหุงข้าวให้รัฐมนตรีกินทุกวันอังคาร ราเมศลุยต่อสวนภูมิธรรมมาตรฐานการตรวจข้าวไม่ใช่จินตนาการส่วนจะหุงข้าวให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันอังคารขอให้ทำจริง นายราเมศ รัตนเชวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมารับคำท้าหุงข้าวให้คณะรัฐมนตรีกินว่าไม่น่าเชื่อว่าท่านรองนายกจะยังคงคิดไม่ออกว่าเรื่องดังกล่าวจะแก้ปัญหาอย่างไรเรื่องนี้ถ้าเข้าใจต้องกลับไปยึดหลักการตรวจคุณภาพข้าวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความเชี่ยวชาญก็ต้องช่วยกันเรื่องนี้ไม่มีใครใช้จินตนาการหรอกเพราะทุกคนเห็นภาพที่ออกมาก็เป็นห่วงประชาชนหากมีการเอาข้าวเก่าที่บริโภคไม่ได้เอาไปขายเข้าสู่ตลาดก็เสียหายทั้งตลาดข้าวทั้งประชาชนมองไปถึงร้านขายข้าวแกงทั่วไปที่ประชาชนก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นข้าวที่มาจากโกดังที่เก็บเกินสิบปีหรือไม่เพราะฉะนั้นก็จะย้อนกลับไปจุดเดิมที่เสนอคือการตรวจคุณภาพข้าวอย่างมีมาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนายราเมศกล่าวต่อว่าในส่วนนายภูมิธรรมรับคำท้าตนที่ให้หุงให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันอังคารก็ขอให้ทำจริงเอาข้าวมาจากโกดังดังกล่าวจริงให้สื่อมวลชนให้คนกลางมาร่วมดูด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าไม่เป็นการสร้างภาพเอาข้าวทั่วไปที่อื่นมาหุงให้รัฐมนตรีกินแต่อย่างที่บอกว่าคนเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คิดได้แค่นี้อย่าเป็นดีกว่ารัฐบาลก็ไร้ความคิดไม่มีสมองคิดปกป้องประชาชนในเรื่องสุขภาพอนามัยคิดตามธงอย่างเดียวให้ทุกคนท่องเหมือนกันเหมือนนกแก้วนกขุนทองข้าวดีกินได้กินโชว์ยังไม่มีใครพูดถึงมาตรฐานการตรวจข้าวเลยบ่งบอกถึงรัฐบาลไร้คุณภาพสิ้นเชิง ภูมิธรรมเซ็งปมซาวข้าวหลายน้ำบอกจะกี่น้ำไม่ใช่ประเด็นภูมิธรรมเซ็งปมซาวข้าวหลายน้ำบอกจะกี่น้ำแล้วแต่คนขออย่าเบี่ยงประเด็นดึงสติเอาความจริงมาพูดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสดราม่าซาวข้าวสิบห้าน้ำหลังเดินทางไปทดลองรับประทานข้าวในโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมว่าอย่าไปสนใจรายละเอียดแบบนี้เลยเพราะข้าวแต่ละถุงมีความแตกต่างกันมีฝุ่นมากฝุ่นน้อยจะซาวจะกี่คอรั้งก็ซาวเถอะซาวให้สะอาดซึ่งวันนั้นเราซาวกันแค่ห้าครั้งส่วนใครจะซาวสิบหรือสิบห้าครั้งก็ขึ้นอยู่กับความในใจของตัวเองนี่ไม่ใช่ประเด็นอย่าเบี่ยงประเด็นไปอย่างอื่นสิ่งที่ตนทำวันนี้เพราะเป็นผู้ดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้าวซึ่งมีเจ้าของโกดังทำเรื่องมาขอร้องว่าจะเอาอย่างไรก็เอาสักทีข้าวอยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้ว และโกดังถูกปิดตายด้วยกุญแจจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตหรือหรือจะมาตรวจและจัดการจะเป็นข้าวเน่าข้าวดีก็ไปจัดการให้มันจบปิดเรื่องนี้ไปเลยตนจึงไปตรวจดูและชิมข้าวแล้วและมาบอกได้ว่าข้าวไม่เน่านายภูมิธรรมกล่าวว่าส่วนที่มีคนออกมาบอกว่าข้าวเก็บไว้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีก็เน่าแล้วนั้นยืนยันว่าข้าวเน่าหรือไม่เน่าจริงๆอยู่ที่การเก็บรักษาซึ่งเราทดลองให้สื่อมวลชนเข้าไปดูด้วยอยากจะเจาะตรงไหนก็เจาะ และข้างบนเราสามารถเจาะจากตรงกลางที่ส่วนใหญ่ชอบซ่อนข้าวที่ไม่ดีไว้เราเจาะลงไปสิบห้าชั้นนำโดรนขึ้นไปบิน และถ่ายออกมาให้ดูทุกอย่างทำโปร่งใสดังนั้นจึงไม่อยากให้นำจินตนาการมาชี้นำความจริงวันนี้เราเอาความจริงมาพูดและแก้ปัญหาความจริงผมไม่ต้องทำอะไรผมปล่อยไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผมแต่เมื่อมีคนร้องมาเราก็เข้าไปดูวันนี้เราพิสูจน์ทางกายภาพพิสูจน์เบื้องต้นพบว่าเม็ดข้าวไม่มีแตกสีเหลืองไหมยอมรับว่าเหลืองเป็นเรื่องธรรมดาของข้าวหลายปีแต่กระบวนการข้าวสามารถสีให้ขาวได้ส่วนเรื่องยาอบข้าวจริงๆการรมข้าวเขาก็ให้สิบสี่วันก็สามารถที่จะเข้าไปได้กลิ่นต่างๆก็ออกไปว่าตามธรรมชาติตามเทคนิคเอาหมอมาคุยอย่าไปนั่งพูดแล้ววิจารณ์ทำให้ของอยู่กับที่อย่างนี้ปัญหาไม่ได้แก้ไม่มีประโยชน์ทำได้ทั้งนั้นสารที่น่ากลัวเช่นเรื่องราผมได้ดูแล้วคิดว่าไม่น่ามีปัญหาคนจะมาซื้อก็ต้องตรวจอีกทีวันนี้นำไปขายได้ไม่ต้องกลัวตนไม่ได้นำเรื่องนี้ไปทำลายชื่อเสียงประเทศอย่าดราม่ามากนะครับนายภูมิธรรมกล่าวนายภูมิธรรมกล่าวอีกว่าคนที่วิจารณ์ต้องมาช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรวันนี้ความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ากินได้หรือกินไม่ได้แต่ปัญหาที่เคยพูดกันนะว่าข้าวหนึ่งปีก็เน่าตนมาพิสูจน์ให้เห็นว่าข้าวสิบปีด้านกายภาพไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แฉไม่ได้ติดหนืดไม่เหมือนกับข้าวห้าปีที่เอามาโชว์ย้ำว่าข้าวจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การเก็บรักษาทั้งนี้ในการทำจำนำข้าวเขามีกระบวนการเก็บรักษาเป็นมาตรฐานอย่างไรก็ตามวันที่ไปดูตนนำเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นผู้ตรวจข้าวในมาตรฐานขึ้นทะเบียนการค้าเรียบร้อยไปตรวจข้าวจำนวนมากแล้วไปขายในต่างประเทศเป็นที่ยอมรับฉะนั้นทุกกระบวนการที่จะมีปัญหาตนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วหากบอกว่ามีอะไรเดี๋ยวตนจะพิสูจน์ให้อย่าพูดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีทางออกรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าวันนี้ถ้าขายข้าวได้ตนประมาณว่าสิบแปดบาทคือมาตรฐานวันนี้ข้าวกำลังราคาดีจะ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทขึ้นอยู่กับการประมูลได้อย่างไรก็ดีกว่าตอนที่บอกว่าหนึ่งปีแล้วข้าวเน่าซึ่งขายได้ห้าบาทตนไม่ได้อยากแต่เรื่องนี้เพราะไม่ได้คิดว่าจะมาเคลียร์เรื่องนี้ตนทำจบในหน้าที่ตนแล้วใครจะไปทำอะไรก็ไปทำจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับตนไม่อยากให้มาใช้ตำนานคำว่าข้าวเน่าทั้งนี้ต้องเห็นใจโกดังที่มีค่าใช้จ่ายสิบปีที่มีค่าเสียโอกาสตนไม่ได้มีเอี่ยวหรือมีประโยชน์อะไรกับเขา ทำไปตามกระบวนการอย่าให้ตนเปิดประมูลได้แล้วมาติดขัดไม่มีประโยชน์กับประเทศชาติเอาสติมาคุยกันเอาความจริงมาคุยกันผมเปิดเผยหมด มีผู้เกี่ยวข้องไปดูหมดแล้วคนที่ดูอยู่เฉยๆจะมีปัญหาอะไรแก้ปัญหาให้มันจบปิดตำนานไปซะไปเคลียร์ซะได้ประโยชน์นำเงินขึ้นมา สองศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ ล้านนำเงินมาชดใช้เจ้าของโกดังที่เขาเก็บไว้ซึ่งผมคิดว่าเป็นผลดีกับประเทศชาติเถียงกันก็ต้องเถียงงอว่าทำไมถึงเก็บตั้งสิบปีทำไมเปิดออกมาแล้วยังเหมือนข้าวปกติทำไมวันนั้นเอาไปขายห้าบาทเป็นข้าวหักข้าวเน่าวันนี้เปิดออกมาสิบปีเขายังบอกว่า สิบห้าถึงสิบแปด บาทขายได้อย่ามาดราม่าเลยเพราะผมไม่ชอบดราม่ากับใครเอาความจริงมาพูดเอาปัญหามาแบเอาสติปัญญามาแก้ปัญหานายภูมิธรรม กล่าวผู้สื่อข่าวถามว่ามีดราม่าว่ารัฐบาลกำลังฟอกข้าวให้กับคดีรับจำนำข้าวนายภูมิธรรมกล่าวว่าแล้วแต่จะคิดครับวันนี้นั่งอยู่เฉยๆตรงนี้ก็คิดไปได้สารพัดคิดบวกก็ได้คิดลบก็ได้คิดหนึ่งก็ได้คิดสิบก็ได้ก็คิดไปคนเราท่านใดมีความพึงพอใจที่จะคิดใช้จินตนาการก็คิดไปตนมีหน้าที่แก้ปัญหาก็มาแก้